วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษาให้กับเยาวชน และประชาชน ตามความต้องการของชุมชนในท้องถิ่น อันเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาชีพให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ตลอดจนการผลิตและพัฒนาช่างฝีมือให้มีคุณภาพ ตามสมรรถนะอาชีพที่กำหนดไว้ และมีประสิทธิภาพตามมาตรฐานสากล สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ อันส่งผลต่อการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐมีความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษา เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้มีความรู้ทางวิชาการตามมาตรฐานสากล และมีทักษะทางวิชาชีพในสาขาที่ตนเรียน ตามมาตรฐานกรอบคุณวุฒิวิชาชีพ รวมทั้งคุณธรรม จริยธรรม ที่สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต ตลอดจนการบริการชุมชนและสังคม มีการบริหารสถานศึกษา โดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาล จนเกิดผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจน ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจของสถานศึกษา วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ เปิดทำการเรียนการสอนทั้งในระบบและนอกระบบ และระบบทวิภาคี ซึ่งประกอบไปด้วย หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น และโครงการทวิศึกษา โดยมีคณะผู้บริหารสถานศึกษา ดังนี้ นางชัญณัฐจันเทพา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ นายสว่างสัตธรรม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางเตือนใจภัยคำนาม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาวเยาวนิดาสุภาสร รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางสาวธนาวดีพิมราช รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ปัจจุบัน วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ มีนักเรียนนักศึกษาจำนวน สองพันเจ็ดสิบเอ็ด คน โดยแบ่งเป็นระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน ห หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คน และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบแปด คน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน สามร้อยเก้าสิบห้า คน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจำนวน สามร้อยเก้าสิบสาม คน วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ มีการจัดการศึกษาระบบทวิภาคี ตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง โดยวิทยาลัยส่งเสริม และพัฒนาการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ทุกประเภทวิชา และทุกสาขาวิชา สู่ความเป็นเลิศ เพื่อสนับสนุนการศึกษาอย่างจริงจัง และพัฒนาหลักสูตรแบบครบวงจร เน้นให้นักเรียนนักศึกษา ได้ฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการ เพื่อให้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ อันจะก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามความมุ่งหมายของหลักสูตร โดยวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ได้ทำความร่วมมือกับสถานประกอบการต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ ดังนี้ ทวิภาคีในประเทศ จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด แห่ง อาทิเช่น บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด บริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกคอนซูเมอร์โปรดักต์ประเทศไทยจำกัด บริษัทโทโฮคุไพโอเนียประเทศไทยจำกัด บริษัท เอส พี กันศาสตร์จำกัด บริษัทโซนี่เทคโนโลยีประเทศไทย บริษัทเซ็นทรัลแฟมิลี่มาร์ทจำกัด โรงแรมเอเชียราชเทวีกรุงเทพมหานคร โรงแรมเอเชียพัทยาชลบุรี โรงแรมรอยัลคลิฟบีชพัทยา บริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด บริษัทบีควิกจำกัด บริษัทฮอนโมโนกรุ๊ปจำกัด บริษัท เอส พี สแตนเลสจำกัด บริษัท Global Thai Salt Precision จำกัด บริษัทวาโบรประเทศไทยจำกัด บริษัทไดเกียวคอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัด บริษัทสยามคีโตจำกัด บริษัทศูนย์หนังสือเมืองไทยจำกัด บริษัทวาเหม่งจำกัด บริษัทเซนคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัท The คิว เอส อาร์ of Asia จำกัด บริษัทนิปโปแมคคาทรอนิกไทยแลนด์จำกัด บริษัทมอนเดนิชชินประเทศไทยจำกัด บริษัทสยามคอมเพรสเซอร์อุตสาหกรรมจำกัด ทวิภาคีต่างประเทศจำนวนสองประเทศ คือ ประเทศญี่ปุ่นและประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่นจำนวนเก้าบริษัท มีนักศึกษาเข้ารับการฝึกอาชีพจำนวน ห้าสิบสี่ คน เป็นระยะเวลา สาม ปี ประเทศจีนจำนวนหนึ่งบริษัท มีนักศึกษาเข้ารับการฝึกอาชีพจำนวนหนึ่งคน เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี เพื่อให้คณะครูและนักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้วัฒนธรรมพัฒนาตนเอง ด้านทักษะการสื่อสารภาษาต่างประเทศ ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียน และตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน และจากผลการดำเนินงานตามแผนงานกิจกรรม โครงการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ระดับนานาชาติ ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง The First Asia Oceania Honda Safety Instructor Competition สองพันยี่สิบสาม ประเภท Overall Group C Motorcycle ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง The First Asia Oceania Honda Safety Instructor Competition สองพันยี่สิบสาม ประเภท ผู้ช่วยครูฝึกชายประเทศไทย ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ได้รับรางวัล เหรียญเงิน รุ่นซีเนียร์ระดับอาชีวศึกษา ประเภท Robot Design ชื่อผลงาน City of Future ในการแข่งขันหุ่นยนต์นานาชาติ ไอ วาย เอ็ม อาร์ ซี Online สองพันยี่สิบสอง ได้รับรางวัล เหรียญทองแดง รุ่นซีเนียร์ระดับอาชีวศึกษา ประเภท Robot Creation ชื่อผลงาน Bridge Robot ในการแข่งขันหุ่นยนต์นานาชาติ ไอ วาย เอ็ม อาร์ ซี Online สองพันยี่สิบสอง ได้รับรางวัล เหรียญทองแดง รุ่นซีเนียร์ระดับอาชีวศึกษา ประเภท Robot Creation ชื่อผลงาน Weed Killer Robot หุ่นยนต์นักฆ่าวัชพืช ในการแข่งขันหุ่นยนต์นานาชาติ ไอ วาย เอ็ม อาร์ ซี Online สองพันยี่สิบสอง ได้รับรางวัล เหรียญทองแดง จากการแข่งขันประเภท Robot Creation รุ่น Senior ผลงาน Food Delivery Robots and Oxygen Tanks ในการแข่งขันหุ่นยนต์แบบออนไลน์ ไอ วาย อาร์ ซี Online สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง จากการแข่งขันประเภท Robot Creation รุ่น Senior ชื่อผลงาน Robots to Kill โควิด สิบเก้า ในการแข่งขันหุ่นยนต์แบบออนไลน์ ไอ วาย อาร์ ซี Online สองพันยี่สิบเอ็ด ระดับชาติ ได้รับพระราชทาน ป้ายสนองพระราชดำริในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสท ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณชั้นสามัญ เป็นสถาบันที่ให้ความร่วมมือ จัดหาผู้บริจาคโลหิตเป็นหมู่คณะ เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างสม่ำเสมอ รวมเป็นปริมาณโลหิตที่ได้รับบริจาคเกินกว่า หนึ่งพันเจ็ดสิบ หน่วย ได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเพื่อสร้างสรรค์วิชาการ ด้านโครงสร้างด้วยไม้ไอศกรีม สายงานวิศวกรรมโยธา ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ สิบหก ประจำปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับประทาน ถ้วยรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเพื่อสร้างสรรค์วิชาการ ด้านโครงสร้างด้วยตะเกียบไม้ไผ่ สายงานวิศวกรรมโยธา ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยรางวัลประธาน พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสิ่งประดิษฐ์คิดค้นทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับอาชีวศึกษา รอบแชมป์ชิงแชมป์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเพื่อสร้างสรรค์วิชาการ ด้านโครงสร้างด้วยตะเกียบไม้ไผ่ สายงานวิศวกรรมโยธา ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยรางวัลประธาน พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสาม การแข่งขันเพื่อสร้างสรรค์วิชาการ ด้านโครงสร้างด้วยไม้ไอศกรีม สายงานวิศวกรรมโยธา ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่สิบห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสาม การแข่งขันเพื่อสร้างสรรค์วิชาการ ด้านโครงสร้างด้วยไม้และเหล็ก สายงานวิศวกรรมโยธา ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่เจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสาม การแข่งขันเพื่อสร้างสรรค์วิชาการ ด้านโครงสร้างด้วยตะเกียบไม้ไผ่ สายงานวิศวกรรมโยธา ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันทักษะวิชาชีพระดับชาติ ครั้งที่สามสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทักษะการจัดแสดงสินค้าและบริการลูกค้า งานประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย อวท ได้รับรางวัล ระดับเหรียญทอง การแข่งขันหุ่นยนต์ เอ บี ยู อาชีวศึกษา รอบชิงชนะเลิศ ระดับชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานสุดยอดนวัตกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษา ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับรางวัลชมเชย ระดับเหรียญเงิน การแข่งขันหุ่นยนต์ เอ บี ยู อาชีวศึกษาระดับชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานสุดยอดนวัตกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษา ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้รับรางวัล ระดับเหรียญเงิน การแข่งขันหุ่นยนต์ เอ บี ยู อาชีวศึกษาระดับชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานสุดยอดนวัตกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษา ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับโล่เชิดชูเกียรติแก่สถานศึกษาที่มีผลการประเมิน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาระดับ สี่ ดาว ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบการประเมินปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้านการอาชีวศึกษา ได้รับกิตติบัตรมาตรฐานเหรียญทอง การแข่งขันทักษะวิชาชีพระดับชาติครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทักษะความรู้ทางการเงิน ฟินดี We Can Do จากผลการปฏิบัติงานของคณะผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียนนักศึกษาทุกคนที่มุ่งมั่น ทุ่มเท และเสียสละ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุด พวกเราวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ พร้อมพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศต่อไป